โย่สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ยี่สิบ X K Go N นะครับ โดยเป็นตัวละครใหม่ครับ โดยหาจากอีเวนต์นะครับ เดี๋ยวผมหลังจากที่ผมได้ เปรียบเทียบระหว่างอูริวบิงกับอูริวปุ๊บ เดี๋ยวผมจะทำ คลิปสอนหาให้นะครับ เดี๋ยวให้ โดยผมขอทำการเข้าอย่างเทนนิ่งบวกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหาง่ายครับ เป็นตัวที่เราสามารถเอามาได้จากการ เรียกว่าลง dungeon ก็ไม่แปลกครับ แต่ว่ามันสามารถลงได้เพียงแค่ โลกหนึ่งเท่านั้นครับ มันมีแค่โลกหนึ่งเท่านั้น ซึ่งระดับความยากคือง่ายมากครับ ซึ่งผมยังไม่ลอง เดี๋ยวครับว่า เอ็กซ์ ตีจะเป็นยังไงครับ แต่แน่นอนครับ หลังจากคลิปนี้ผ่านไป YouTube ผมเชื่อว่ายูทูบเบอร์หลายคนได้ทำก่อนผมครับ ซึ่งยี่สิบ ยี่สิบสี่ X ยี่สิบสี่ K Go N เนี่ยครับ เคยมีมาก่อนแล้วครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นตัวสีดาว ที่แบบว่า damage เป็นล้าน แต่ว่าโดน nerf ครับ ให้กลับเป็น ผมจะเริ่มจากการเริ่มเกมมาเลยครับ โดยเอฟเฟกต์โดยตีทั้งหมดห้าวิ damage สามสิบห้าวงสามสิบห้า ผมจะทำการอัพหนึ่งขั้นแล้วนะครับ เพิ่ม damage สามร้อย ตอนนี้ อัพจากสามร้อยตอนนี้ damage แปดสิบห้า ตีสี่ร้อยระยะห้าวิครับ อัพอีกเจ็ดร้อยเพิ่ม damage เจ็ดสิบตอนนี้ก็ตี damage หนึ่งร้อยห้าห้า ตีระยะสี่สิบตีห้าวิเหมือนเดิมครับ ถ้ายังไม่เปลี่ยนครับตี ขั้นต่อไปเพื่อเปลี่ยนท่า เพิ่ม damage เก้าสิบกับระยะอีกสิบนะพอแล้วอัพเลยนะครับ เหมือนว่าขั้นนี้จะเป็น เอ วี Circle นะครับ damage อยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้า ตีห้าวิฮะ อัพอีกขั้นเพื่อเพิ่มระยะห้ากับ damage ร้อยยี่สิบกลายเป็น damage สามร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเพิ่มมอนมาไปครับ ระยะ ห้าสิบห้าครับ ผมจะอัพอีกขั้นนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนท่าครับ โอเคครับ ตอนนี้อัพตันแล้วนะครับ ผมจะทำการ รีวิวกันนะครับ ค่าแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวขอมาดูเงินเท่าไหร่ ประมาณสี่ร้อยแปดสิบอัพสามร้อยอัพเจ็ดร้อยอัพเก้าร้อย อัพหนึ่งพันสี่ อัพสองพันห้าขั้นครับ คลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ